สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอรำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศทั่วโลก สุผู้สุคนค่ะ เต้ยลาบรรยากาศสอดแจ้งจ่างป่างค่ะพี่น้องค่ะ รีบเร่งเร็วไวเพราะเราจะเดินทางต่อไปที่อำเภอสตึกค่ะ อุ้ย อันคุณแม่กรรมการหมู่บ้านเลิศเลิศ เก็บขยงขยะ ทำหน้าทงหน้าที่ โอ้ย เฮ็ดดีดี คุณแม่เพิ่น โอ้ย เลิศหลาย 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 สุดยอด สุดยอด อ่ะแม่ อ่ะ สู้ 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 สุดยอดทวันเนาะแม่เนาะ หมอลำจะไม่เก็บเวทีเสร็จเลย คุณแม่จะเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว คณะอื่นจะได้เข้ามาเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็สิได้ว่า อุ้ยตายแล้ว คุณแม่ ทีมงานกรรมการหมู่บ้านทำความสะอาดสุดยอด จ้า
นี่ก็หมอลำเพิ่นอันนี้หมู่แม่ก็เก็บแล้ว
จ้า
บัดนี้บัดพ่อ
เอา เดี๋ยวให้ถามแน่แม่ เป็นจังใดก่อนนั่น ม่วนบ่หมอลำมื้อคือสาวน้อยนะ
หมู่แม่พาหลานออกมาสวยๆ
ติ เอา ให้
แม่อยู่ฮอดตี 3
ติ
อันแม่หล่อนมากจังได๋จังห่าวแท้
ติ
เออ ให้คนเต้นซะว่าซั่น
เป็นจังใดปีหน้าสิได้มาอีกบ่น้อ
อันมาขอเพิ่นเด้อ หมู่แม่สิอันนี้ซอย
จ้า ซอยลูกซอยเต้าเด้อแม่เด้อ คันว่าห่าว คันว่าม่วนก็เอามาอีกแน่เด้อ
ม่วนหลาย แม่ละมักเงาะป่า แม่ละมักเงาะป่า แม่ยังเต้นดีแท้
เออ
แม่เบิ่งฮอดเงาะป่าออกมาล่ะ แม่ก็เลยเข้าเมียนึ่งข้าว
ไปนอนจักเงียบแล้วก็นึ่งข้าวเนาะ
จ้า เลยมาจังหัน
จ้า เอาแม่ เอาทำความสะอาดซะค่ะแม่ เออ สุดยอดหลาย สุดยอดหลาย คุณแม่ทีมงาน คณะกรรมการหมู่บ้าน ซอยกันคนละไม้คนละมือเก็บขยะ บ่หลับบ่นอน เช้ามาก็เฮ็ดงาน นั่งเฝ้าเมียแล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงานเนาะ สะแม่นคักเนาะ มาหาเนาะ ธุรกิจรัดโตเนาะ บ่หาหลับหานอนบ่ ตะเงิดง้อหลาย แต่ว่านางเฝ้าก็จะว่าฮอดสอดแจ้งจ่างป่าง ฮะ บ่ฮู้แล้ว อันกวาดกระเบื้องนั่นล่ะแม่ ถ้ามีแบงค์พันเหียมาสิตุ่มใส่ขยะไปนำเด้
ผู้ใดเฮ็ดหยังเหียแม่น่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วบ่มีแบงค์พันเป็นพวงเหียลงเนี่ย
<laughs> แบงค์พันเป็นพวงก็สิอยู่กับหมอลำอุ่นตัวเนาะ เออ แบงค์พันเป็นใบ
บ่เฮ็ดเหียเนี่ย
แบงค์พันเป็นใบก็สิเหียอยู่นี่
แม่ว่าช่างบ่เหียจักบาท
เออ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นน้องนางแดนเซอร์ อาบน้ำอาบท่า เออ อาบน้ำเสร็จก็พร้อมที่จะขึ้นรถบัสออกเดินทาง ต่างคนต่างทำภารกิจส่วนตัว
ไปบ้านใดต่อลูกหลา
ไปอำเภอสตึกแม่ จ้า
เสนอไว้แล้วได้เจ็ดคณะ มันก็ตัดลง
จ้า
เออ ตะกี้เสนอไว้เจ็ดคณะ เพิ่นว่าช่วงมันเป็นโรคระบาดนะ
ค่ะ
ก็เลยตัดลง
ใช่ หลวงปู่ใหญ่ตัว ก็แม่นเอาเลยได้
จ้า
เพิ่นเสี่ยงหลวงปู่ใหญ่
บ่ เออ
คันเพิ่นนั่น คันเพิ่นมักคณะใดนี่เพิ่นสิ
เอาเลย
เอาเลยใด
จ้า
กินบ่ได้
กินเพิ่นบ่ได้
จ้า
ขนคิงลุก
โอ้ย ขนคิงลุก <laughs> เออ
คันเพิ่นว่าให้เอา
บ่
ก็ต้องเอา
เจ็ดคณะแม่นบ่แม่
ปีนั้นเจ็ด
ปีนั้นเจ็ดคณะ
นี่ก็ขอไปก็เจ็ดคณะแหละ แต่ว่า
จ้า
เพิ่นถามว่ามันมีโรคระบาด
บัดนี้เหลือมาสามคณะ ก็เลยสาวน้อยมามื้อแรก แล้วก็มื้อสอง วีรพงษ์ มื้อสาม
ไอ้ระเบียบ
ระเบียบ
จ้า
ปีนั้นเจ็ดคณะเนาะ มีสาวน้อย มีคำผุน
จ้า
มีอันปฐม มี
จ้า
ศิริชัย
จ้า
วีรพงษ์
จ้า
ปีนั้น
บัดนี้ก็มีระเบียบ มีอันนี้นำ มีหยังก็ยาย
มีระเบียบ มีวีรพงษ์ มีสาวน้อย
เออ นั่นล่ะ
ต้องไว้สามคณะ คนใดว่าเอาเลย บ่แม่นใช่บ้านใดว่า
คันอันสมมุติว่าคันไทบ้านเสนอว่าปู่ อันเอาสาวน้อยบ่ คันเพิ่นว่าเอา เพิ่นก็เสียงของเพิ่นก็ตีลงเลย บัดนี้ อันสิให้เพิ่นมื้อแรกถึงมื้อที่สอง คันมื้อแรกกับมนต์ปู่เพิ่นก็ตีลง อันเพิ่นเป็นผู้จัดเด้ เพิ่นเป็นผู้อันนี้เอา
ปู่เป็นผู้เลือกแม่นบ่
แม่น หลวงปู่ใหญ่ที่อยู่ในโบสถ์น่ะ
อ๋อ
หลวงปู่พระพุทธรูปใหญ่
ปานหนูหัวเต้าหู้จักเด้นี่
เขาไปไหว้เพิ่นเด้อ
อันนั้น ตอนกลับนี่ได้เข้าไปไหว้
เข้าไปโลดนี่เพิ่นเปิดโบสถ์
เป็นตาศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ
ระเบียบมาลำปี 2 ปี
ประเทศใดก็มา
จ้า
บนไว้
เพิ่นขอหยังเพิ่น
โอ้ย คน
ว่าเพิ่นบ่สำบายสิตายแล้ว อยู่ในโรงพยาบาลแล้วมาลำ
อ๋อ
โทรมาเลยให้พระครูนี่แหละเจ้าอาวาสวัดนี่แหละ
เออ ให้เพิ่น
ขึ้นไปกราบ
ให้เพิ่นเว้าให้ ให้เพิ่น
เห็นเป็นพระอ้อมเตียงเลย
บ่
ฟื้นขึ้นมาเรามาเทิงเวทีบ่เอาเงินแม้แต่บาทเดียว เรามาลำให้แก้บนเลย
จ้า
เอาแต่ใหม่พัชรีเรามาบนไว้
มือใหม่สิมามื้อนี้
อันเรามาบนไว้ตอนที่เราเฮ็ดรถแห่ปีแรกนะ เรามาบนไว้ว่าให้เราได้ 50
50 งานบ่
50 งานแม่น บัดนี้เราได้ 100 กว่างาน
ป้า
เรามาเล่นที่นี่ เออ ขนคิงข่อยลุก
สาธุเด้อ สุดยอดหลายพี่น้องค่ะ พี่น้องเอฟซี คุณแม่เว้าวังหันจะว่าขนคิงตองอูลุก
ปีหน้าผู้ละคณะคณะ
นางหนีซะเลยแหม สุดยอดคุณแม่เปลี่ยนเอิดเติดเลยเก็บขยะ
สวัสดีค่ะสนั่นหวั่นไหวค่ะ
สนั่นหวั่นไหว
ฮ้อนซะเช้า
ฮ้อนตินี่
ฮ้อนซะแล้ว เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่เช้าเราเก็บของ
เอียคือสิบ่ฮ้อน แดดคือพันได้ออกอยู่
ว่าแดดเจ๊ก็ฮ้อน
เด้
มื้อนี้ก็เดินทางไป
สะอ่อน
จ้า
สะอ่อนสีปากเพิ่นเนาะ
สัญลักษณ์ค่ะ
สัญลักษณ์
ถ้าว่าแดง
ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินบ่
ถ้าปากไม่แดงแล้วมันเจ๊กร
ไม่ใช่เจ๊กร ไปไหน ถ้าปากไม่แดงไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ผิดคน
แม่ต้องทาปากแดงไว้ก่อน
เออ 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 สนั่นหวั่นไหว
สนั่นหวั่นไหว แก้โกโล ของไม่ก็เลยทาไปสตึกนะคะ
จะมาสอดแก่งจางปัง เอา เอา เอา
ไอ้ว่าเป็นพ่อแหลม เอาแม่การันตี
อะไร
ดู
ใครไปยัง
ดูหน้า ดูหน้าอีกับแม่พ่อแหลม
ไหน
นี่จริงว่า
ไปยัง เอาคือกันแท้
นั่น นั่น
เออ คือกันเนาะ
ดูอยู่ที่จริงอะพี่แอนกัดพี่เล่
พี่เล่กัดไป
ที่จริงพี่แอนกัดพี่เล่
พี่เล่คือกัดไปแล้วเรียบร้อย
อีปอบ
กูเฮ็ดงานก็อยากได้น้ำเย็นๆสักขวดสองขวดก็ได้ สปอนเซอร์ไหมคะสักขวดสองขวดดิ
สะอ่อน
ถ้าไม่เอาตองอู
อุ้ย อะไรนะ อะไรนะ อะไร โอ้ สนับสนุนน้ำ เออ เออ เดี๋ยวจัดให้ จัดให้ มื้อนี้ฉันได้ทิป มื้อนี้ฉันได้ทิปอยู่ดอก 160 อยู่ เดี๋ยวฉันจัดให้
ลงสูง
เออ
พี่แอนก็ชอบว่าให้พี่เลน่ะพี่ตี้ เดี๋ยวกูพูดความจริงไหมพี่ปอบ
พี่เข้าไปเร็วๆ ตามหน้าบอลห่วงอย่า
ว้า เออ เร็วๆ เด้อตี
โอ้ย หายใจบ่อิ่มแล้ว
เป็นขึ้นจ้างยากของมือนี่
อีหลี
เป็นบ่กระฉับกระเฉงบ่
มันสูงกว่า มันได้น้อยไปแต่
มันได้ง้อยเนาะ
ไปสิหลับแน่กับพี่ตะคนไปสี่
กะเบิ่งแน่ เบิ่งขานี่แน่ เบิ่งแน่ มันเหย่งเนาะ อันนี้มันกะโน้น มันก็ขึ้นยาก
รีบขึ้นรีบจะไปนอน
เอวลั่นปัด <laughs> ตำกันแล้ว ตำกันแล้ว
จับร่างไหนกันไม่จะร่างหนักๆ ตอนนี้คือเลือกอะไรเลย
เลือก
ไก่ก่อน ต่ำมือเจ็บ
<laughs> โอเคครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้เก็บสิ่งเก็บของแล้ว กะจะพากันเดินทางไปที่อำเภอสตึกนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นางตองอูขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ตองอูขอลาไปแล้วจ้า ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงจ้า บ๊ายบายจ้า พ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า